สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ที่น่ารักและกับพี่น้องที่ดีสุทัศน์นะคะเมื่อนี้คุณแม่ กำลังสิพาน้องนาริตะ นั่งเล่นเปิดยังให้เบิงกับบ่เบิงจะดูเพลงเดียว จะดูเพลงนี้เพลงเดียวค่ะ
มาขัดกันให้ปวดแขนก็จับเฮ็ดมา
ไม่ไม่ก็ดีซ้ำฟ้า เก่ามาก็สัวซ้ำมาเกี่ยวนอกใจยามอยู่หลับตา เหลือแน่เป็นบ่ได้ ตะกี้ว่าสั่น บอกฮักกันสิบ่มีไผ
ว่าเฮ็ดปากจังซั่นติล่ะ
พอเก่าก็เริ่มออกลาย เป็นหายคักแท้น้อ คน เห็นไหมก็มักไป นาคนสาเว้ากันจนจน พักนี้มีเฮาทั้งคน สิลีสันลอนเฮ็ดได้ เสียแห้งเฮาหัก คิดว่าอายนั่นดีหลายพอได้เอาจนเกิดจนนายบัดพอคนใหม่ก็เฮ็ดนิสัยมามา
อ้าว อ้าว
บักสันดานมาคือสากา มาเฮ็ดได้ เฮ็ดดีนำแทบล้มแทบตายยังนอกใจบ่แนมเห็น
ใครน่ะ ดูตัวเองดูตัวเอง
ค่า เสียแห้งไว้ใจ สิ่งตอบแทนให้กูคือน้ำตา จังแม่นมันสัวฟากมาบ่คิดเลยว่าสิมา
กางขา360องศา
ไม่ไม่เคยเห็นกะยองบ่เคยเกี่ยวข้องกับไผ ว่าเฮาได้แฟนดีหลาย สุดท้ายกลายเป็นหลาย
ทำเป็นเบิ่งมวยไหม ทำเป็นเสียงมวย
สันดานมาออก มาเฮ็ดนอกลู่นอกทาง
เบิ่งแบบ จริงใจคัก
น้ำตา ไหลย้อยย้ำยา
คมขาเจ้าของเบี่ยงละมือละเบี่ยงก็เฮ็ดเป็นมันมา
คือสร้างได้แฟนคน
จงกูบอกเบิ่งลูกแม่
นั่นน่ะ
นั่นนั่นอีละมือทำขานั่น
เบิ่งผู้เดียวก็หลายวิวแล้วนี่ปั่นวิวนะคะเนี่ยปั่นวิวเอง
ขานาง
นั่น
คือสิเป็นเพลงแรกที่ร้องได้อยู่ดอกที่ได้ใหญ่ขึ้น
แทบล้มแทบตายยังนอกใจบ่แนมเห็น
บ่ละสายตาเด้
เสียแห้งไว้ใจ สิ่งตอบแทนให้กูคือน้ำตา
รถนั่นดี
จังแม่นมันสัวฟากมาบ่ คิดเลยว่าสิมาสัวได้ ไม่ไผเห็นกะยองบ่เคยเกี่ยวข้องกับไผ ว่าเฮาได้แฟนดีหลาย สุดท้ายกลายเป็นหลายกา สันดานมาออก มาเฮ็ดนอกลู่นอกทาง น้ำตาไหลย้อยยำยาง คือสร้างได้แฟนคนสัว มาเหลือใจ
ใครอ่ะ
ภาษีปางนางบักหาปอบทั้งจังแม่นมันสู
ดูสิใครน่ะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ได้ยินเสียงระยะห้องอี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 หันเขาเปิดเพลงให้ฟังเสย
อืม
โอ้ย
เอาแปะให้นี่
ใครร้องไห้อะลูก
แม่ อีพ่อคือนานมาแท้ไสแม่บอกว่าอีพ่อสิกลับมาและคิดฮอดพ่อ
ใครอะลูก
แม่ล่ะคือบ่มีพ่อ พ่อไปไส หมู่อยู่โรงเรียนล่ะคือมีพ่อ
อื
พ่อไปทำงานพ่อไปต่างประเทศลูก
ม ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ
เดี๋ยวจักหน่อยพ่อก็กลับมาหาหลานเนาะ
ชอบไหม
ถึงเวลาอีพ่อสิมาเองดอกลูกอีหลาไปโรงเรียนเด้อ
คุณสายตา เฮ็ดคือผู้ใหญ่หลายลูก
เบิ่งเนาะยังว่า
ดูหนังเบิ่งคักๆแน่ๆนี่
แต่ว่ากูบอกมึงเบิ่งตัวเบิ่งลูกแม่เบิ่งลูกแม่ มาค้ำพื้นแล้วมันก็เอามาค้ำขา โอ้ยเก่งแท้วะเบิ่งคักเบิ่งแน่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งยายเบิ่งยายพี่น้องเบิ่งยาย เบิ่งยายนั่งเฝ้าหลาน นั่งชื่นชมหลาน นั่งแง่งหลาน
เนี่ย ค้ำขาค้ำแขน
ร้องให้ฟังหน่อย ร้องให้ฟังแหน่ เบิ่งเบิ่งนี่พ่อผู้ใดนี่ พ่อผู้ใดมารับสาวนี่ พ่อผู้ใดมารับสาวนี่นี่ พ่อผู้ใดมารับสาวนั่น พูดน่ะ <laughs> มันใส่อีหลี ประเด็นน่ะ แล้วมาเสียมือขึ้นมาเสียยัง
ตาเอื่อย
<laughs> ว้าย เมื่อไหร่คุณจะขี้คะวันนี้คุณยังไม่ขี้เลยนะ
เพื่อนเอ้ย อ้ายคือสิบ่มีหน้าไปสู้เจ้าดอก อ้ายมันคนชั่ว อ้ายขอโทษ
แม่สวยไหมคะ แม่ใครสวยไหมคะ โพดไปแล้วโพดไปแล้วโพดไปแล้ว
โปจิ
พอใจไป พอใจไป พอใจหรือยัง
สองพลังการช็อปสุดล้ำ
พอใจหรือยังคะ
ที่ร้านยูนิลิเวอร์
พอใจหรือยัง พอใจไหมโอเคพอแล้วเนาะ พอแล้วนะคะ
น้องเคสให้เบิ่งแน่แหม น้องเคสให้หนูเบิ่งแน่ตัว มันมักแบบอดทนว่าไง มันคำแป้นมันเออ
โอ้ยหนู
ลองเอาเพลงอื่นมา
มันเมียคำแป้น มันก็คำมองไม่
มา ก็สิเอาแต่เพลงเจ้าของนี่สมบ่
เอา
ปันวิวคักๆลูกเอ้ย เอา มาอีกแล้วเพลงนี้ ผู้เดียวหลายร้อยวิวแล้วพี่น้องเอ้ยลูกข่อย
ไม่ก็ดีซ้ำฟ้า
แต่นาย
เก่ามา กะสัวซ้ำมา
<laughs> ว่าอยากหัวเลยเด้
เที่ยวนอกใจยามอยู่หลับตา เผลอแน่เป็นบ่ได้ ตะกี้ว่าสั่น
เอาล่ะลูก
ฮักกันสิบ่มีไผ
ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องจังซี่ล่ะคันเปิดให้เบิ่งก็คือต้องฟังเพลงเก่ากับเบิ่งอยู่นี่
เป็นหาย
มันง่ายคักเอา <laughs> คือจังหูจักว่าเจ้าของเล่นนี่พี่น้อง
เฮ็ดจั่งใดคมอันนี้เมียล่ะ
พูดน่ะ
เห็นไม่ก็มักไป
เอาขึ้นมาคมขาสองขา
นะคนสาเว้ากันจน
ฉันสิว่าเบิ่งลูกแม่เบิ่งลูกแม่ตัว
ทั้งที่มีเฮาทั้งคน สิลีสนล้นเฮ็ดได้
ม่วนคัก ม่วนที่สุดในชีวิต ม่วนที่สุดในโลกคือเพลงนี้ นางเอก MV ก็น่ารักโอ้จ้า ไป มาแม่พาเลาะไป เอาละละพอแล้ว คุณน่ะยังสายตายังเบิ่ง พอแล้วลูกพอแล้ว โอเคนะคะคลิปนี้ก็มาอัดคลิปพี่น้องเบิ่งว่าชีวิตประจำวันอยู่กับลูกกันจังซี่ล่ะพี่น้อง นั่นเดือกับเปิดเป็ดกาบกาบให้เบิ่งแล้วก็เพลงนี่ล่ะ เพลงเพิ่นเล่น MV เองเนี่ยเพิ่นชอบหลาย โอเคนะคะฝากติดตามผลงานเพลงบักปอบทางของแพรวพราวแสงทองแล้วก็เป็นกำลังใจให้นักแสดงทุกคนนะคะโดยเฉพาะนางเอกน้อยของเราเดี๋ยวให้น้องใหญ่ก่อนให้น้องใหญ่ ย่างใดเดี๋ยวเขาจะมี MV อีกเนาะเดี๋ยวค่อยติดตาม ต่อไปเดี๋ยวจะพยายามสร้างสรรค์ให้พี่น้อง ได้ชื่นชมต่อไปนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย